สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วค่ะทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนเมษายนนี้ ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรในทุกๆสถานะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะโสด สถานะคนแอบรัก หรือรักเพศเดียวกัน หรือคนมีครอบครัวแล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เนี่ย อธิบดีอยู่นะ แต่พอหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่เสีย ไม่เป็นวันอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ ไม่มีอะไรที่ ต้องระวังมากมาย แต่มาดูว่าความรักของคนโสด สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนจะเป็นอย่างไร มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่ Key of Love แทนคุณสำหรับคนโสด สถานะคนโสดความรักของคุณใบแรก อยากให้คนสนใจ คนโสดอยากมีแฟน อยากให้มีคนมาสนใจแล้วนะ ดูซิจะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าอยากมีแฟน อยากให้มีคนสนใจ แต่พอเวลามีคนเข้ามาจริง ๆ เหมือนปิดกั้นตัวเอง ไม่ยอมเปิดรับใครง่าย ๆ อ้าว แล้วเป็นอย่างนี้ ใครเขาจะเข้าถึงเราล่ะ คุณสร้างกำแพงไว้ เขาบอกว่าฟ้าหลังฝน ชีวิตเคยเจอปัญหาความรักที่หนักๆมา ตอนนี้ฟ้าหลังฝนแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ดังนั้นใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดนะ เพราะว่าฟ้าหลังฝนย่อมเจออะไรที่มันสดใสและงดงามและดีงามเกิดขึ้น ชีวิตความรักเคยพังมาก่อน จริงอย่างที่มาดามพูดในตอนแรก ความรักเคยพังมาก่อน จึงทำให้คุณเนี่ย จริงๆ ความรักก่อนหน้าที่จะพังเนี่ย หวังว่าคนนี้คือคนที่เราจะได้แต่งงานด้วย แต่ในที่สุดไม่ได้แต่งงานด้วย ความรักพังไปซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ หลัง ช่วงตั้งแต่สงกรานต์หรือว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เมษายนเนี้ย วันพุธ อธิบดี หรือหลังสงกรานต์ก็ไม่ได้ไม่เสีย คุณมีเกณฑ์ของการที่จะได้พบรักนะคะ ในช่วงสงกรานต์นี้แหละ จะได้พบรักที่ดีเป็นคู่สร้างคู่สมกับคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า คุณยังสร้างกำแพงอยู่อย่างนี้ คนที่เขาจะเข้ามา เขาเป็นคนดีนะ เขารักจริงหวังแต่ง แต่คุณสร้างกำแพงเขาอาจจะไปต่อกับคุณไม่ไหวนะ เพราะคุณอาจจะ เหมือนมีกำแพงปิดกั้น เพราะความรักเก่าที่ทำให้คุณยังรู้สึกเจ็บช้ำอยู่ คุณอาจจะเดี๋ยววันหนึ่งก็ดี เดี๋ยววันหนึ่งก็แสดงเหมือนรัก เดี๋ยววันหนึ่งก็แสดงเหมือนไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เขาอะมีความรู้สึกว่า คุณมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า เขาต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นไหม มันก็เลยทำให้ความรักอะมันอาจที่จะ ล่มสลายลงได้นะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขาจริง คุณรักลวง นะคะ คุณหลอกลวงเขา ทั้งๆที่ตัวคุณเองนั่นแหละ ถูกทำร้ายเรื่องความรักมา มันจึงทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย คนโสดอ่ะ มีเกณฑ์ของการที่จะโสดต่อไปนะ เพราะว่ามีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ เพียงแต่ว่าคุณสร้างกำแพง คุณยังจมอยู่กับปัญหาเก่า ยังสับสนไม่รู้จะเอายังไงดีกับเรื่องความรัก ดังนั้นคบกันเป็นเพื่อน อย่าปฏิเสธซะ 100% คบกันเป็นเพื่อนไปก่อน พูดคุยกันในสถานะเพื่อน แล้วค่อยๆศึกษาดูเขาว่า เขาเป็นอย่างความรักเก่าที่เราเคยโดนมาไหม หรือเขามีอะไรที่ดีกว่า มีอะไรที่โดดเด่น ชัดเจนกว่าขึ้นมา เราค่อยมาพัฒนาความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งปิดกั้นโอกาสของตัวเราเอง ด้วยการที่คิดว่าทุกคนจะเหมือนกับคนรักเก่าที่คุณโดนมานะคะ อ่ะ มาสถานะต่อมาสถานะของคนแอบรักกันบ้างนะคะ เรามาดูว่า ความรักของคนที่แอบรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ความรักจะเป็นอย่างไร เขาบอกว่า สำหรับคนที่แอบรัก คุณตัดใจจากเขาไม่ขาดหรอกไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม หรือว่า คนที่คุณแอบรักอยู่ เขายังตัดใจจากคนรักเดิมของเขายังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อว่าไพ่จะบอกต่อว่าอะไร ไพ่บอกต่อว่ามันเลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยที่คุณแอบรักอยู่ มันไปต่อไม่ไหว หรือมีคนแอบรักคุณ แต่คุณยังตัดใจจากความรักเก่าไม่ได้ มันจึงทำให้ เขาไปต่อกับคุณไม่ไหวนะคะ คุณอาจจะเขากลัวว่าคุณจะไปใจอ่อนกับคนรักเก่า มันก็ทำให้เหมือนกับตอนนี้ กำลังเล่นอยู่กับไฟอะนะคะ ตัวเขาเองเขาก็คิดว่าเขากำลังเล่นอยู่กับไฟอะพร้อมที่จะวอดวายได้ตลอดเวลา เลยทำได้แค่เพียงแอบรักไปเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่กล้าแสดงความชัดเจน เพราะมองถึงว่า ผลประโยชน์บางตาในที่นี้ ตัวคุณเองหรือตัวเขาก็มองว่า จะมาคาดหวังแค่เพียงผลประโยชน์ในตัวเขา อาจจะผลประโยชน์ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเงินทอง อาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้ ตัวเขาก็ได้นะคะ ใบต่อมาบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะคนที่เขาแอบรักอ่ะเขาก็หวังที่จะ มีครอบครัวด้วย เป็นครอบครัวเดียวกันด้วย อยากจะอยู่ด้วยกันแบบ มีแบบครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกแบบนี้เลยนะคะ เพียงแต่ ในที่นี้เขาต้องการความมั่นคงของความรักไม่ใช่ยังตัดใจจากความรักเดิมไม่ได้ นะคะ บอกก่อนเลยนะสำหรับคนที่เข้ามาแอบรักคุณ เขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาเป็นคนจริงจังเขาเป็นคนจริงใจ ถ้าเกิดเรายังตัดใจจากคนรักเดิมไม่ได้เขาก็จะเป็นฝ่ายถอยเขามีคุณธรรมในใจแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดใจจากความรักเดิมได้ แล้วเริ่มต้นกับเขาบอกได้เลยว่าเขาจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะแล้วเขาก็จะเป็นร่มโพล่มไทรที่ดีให้กับคุณได้เพราะเขามีความซื่อสัตย์ยุติธรรมต่อคุณแน่นอนไม่กระล่อนปิ้นป้อนนะคะไม่เป็นสามารถครองรักกันได้ยาวนานอย่าลืมนะว่าเต่าอายุยืนความรักครองได้ยาวนานตราบชั่วนิรันดร์เลยทีเดียวใช่ไหมนี่ไงตราบชั่วนิรันดร์มาดามสับไพ่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะแต่เขาบอกเลยว่า ถ้าคุณตัดใจจากรักเก่าได้ถ้ารักเก่ามันไม่ดี คุณตัดใจได้คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกับคนที่แอบรักแล้วก็เป็นความรักที่ดีด้วยนะคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดู สถานะต่อไปสถานะของคนที่รักเพศเดียวกัน มาดูว่าสถานะของคนที่รักเพศเดียวกันสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันกลางคืนเป็นอย่างไรไพ่บอกว่า คนที่รักเพศเดียวกันในตอนนี้สถานะของคุณน่ะ ถามใจตัวคุณดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรอยู่ตอนนี้รักหรือไม่รักหรือมีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรดูไพ่ใบต่อมาขยายเขาบอกว่าถามใจตัวคุณเองดูก่อน สำหรับการที่จะรักเพศเดียวกันเพราะยังกลัวเรื่องความรักที่เข้ามาหลอกลวงเรานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะ ดังนั้นนะเขาบอกว่าจริงๆมีคนเข้ามานะติดเบ็ดในที่เนี้ยมีคนเข้ามาสนใจคุณ หรือต้อง คำว่าติดเบ็ดคุณอาจจะไปติดเบ็ดคนอื่น ติดเบ็ดในที่นี้ติดเบ็ดความรักที่หลอกลวงด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถามใจตัวเองดูดีๆนะว่าความรักที่เข้ามาเนี่ยมันรักจริงหรือเปล่าหรือเข้ามาหลอกลวงเราแล้วเราจะไปเป็นเหยื่อเขานะจะไปหลงคารมเขาไปติดเบ็ดเขาได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นให้มองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเองอย่าคิดว่า ก็ฉันรักเขาอ่ะจนไม่มองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ จงมองเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่าแคร์คนอื่นมากเกินไปนะคะเพราะว่า ถ้าคุณมองเห็นคุณค่าในตัวคุณคุณจะรู้เลยว่าความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ไหวเพราะมันไม่ใช่รักแท้ แล้ว รักเพื่อผลประโยชน์จากตัวคุณคุณอาจจะมีผลประโยชน์ที่เข้ามาข้องเกี่ยวเขาอาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาข้องเกี่ยว ทำให้ทำทีเข้ามารักคุณเจอคนกระล่อน ต้องบอกเลยสำหรับคนที่รักเพศเดียวกันคุณเจอคนกระล่อน แต่ใจคุณอยากจะหวังที่จะให้เขาเป็นคู่สร้างคู่สมสำหรับคุณ คนที่เป็นคู่สร้างคู่สมสำหรับคุณน่ะไม่ใช่คนนี้แต่เป็นคนที่กำลังแอบรักคุณอยู่ แอบรักแอบชอบคุณอยู่ แล้วคนนี้จะมีความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะจะอยู่กับคุณจนยาวนานสามารถ support ชีวิตคุณได้ด้วย ในตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเป็นเพื่อนกันแล้ว มีกินมีดื่มมีเที่ยวด้วยกันแล้วด้วย เพียงแต่คุณน่ะยังเล่นอยู่กับไฟอ่ะ วางไฟอันนั้นลงดีกว่าแล้วหันไปหาคนที่เขาแอบรักแอบชอบเราแล้วเขาเป็นคนดีดีกว่านะคะใบต่อมาบอกว่าใบสุดท้ายบอกว่าให้คุณหัดเข้มแข็ง เอาชนะใจตัวเองในเมื่อสิ่งไม่ดีก็ต้องถอยออกมานะคะสำหรับผู้ที่รักเพศเดียวกันนะคะ ถ้าคุณยังไปจมปักอยู่กับคนที่เขาหลอกลวงคุณแล้วคุณไปเป็นเหยื่อเขาให้เขาอะมาปอกลอกเรามันไม่ใช่ความรักมันคือแค่เพียงผลประโยชน์เท่านั้นถ้าคุณหมดผลประโยชน์ในตัวเขาเขาก็สลัดคุณทิ้งมีคนที่จริงจังกับคุณน่ะคุณอาจจะไม่สนใจเขาคุณอาจจะรู้ว่าเขาแอบรักแอบชอบคุณแต่คุณน่ะ ไปสนใจในสิ่งที่ไม่ได้จริงจังกับเราเหมือนคุณกำลัง กำไฟอยู่เล่นอยู่กับไฟมันเป็นกองไฟที่อยู่ในมือคุณปล่อยวางซะ มือจะได้ไม่ร้อนนะคะ อ่ะเรามาดูสถานะต่อมาสถานะของ คนมีครอบครัวแล้วบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทั้งกลางวันและกลางคืนมาดูนะว่าไพ่จะเล่าเรื่องความรักของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันและกลางคืนความรักของคุณจะเป็นอย่างไรไพ่บอกว่า ห่างไกลใจจางในที่นี้หมายถึงการที่เรียกว่าความรักของคุณสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเป็นช่วงของการที่เรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าสำหรับอันนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะเป็นอย่างไรมันจะเจอความรักลวง มันอาจจะทำให้คู่ครองของคุณเนี่ย ใจจางหรือห่างไกลออกไปแล้วไปเจอคนอื่นที่ไม่ได้รักจริงนะมาหลอกลวง <coughs> คนที่รักจริงอ่ะ คือคนที่บ้านใหญ่ คนที่ก็คือ ถ้าคู่ครองของคุณ แอบไปมีคนอื่นหรือแอบไปคุยกับคนอื่นบอกได้เลยว่า ไม่ใช่คนดีเป็นคนหลอกลวงหรือตัวคุณเองก็เป็นได้ว่า คุณอาจที่จะเหมือนห่างไกลกับแฟนแฟนไปทำงานไกล ต่างถิ่นต่างแดนออกไปมันทำให้คุณอาจจะไปปิ๊งปังกับคนอื่น คนที่เข้ามาไม่ใช่คนดีนะคะเป็นคนหลอกแล้วเขาเห็นว่าเรามีฐานะที่ดีนะคะแต่คนที่ดีจริงๆคือคนที่อยู่ในบ้านใหญ่ก็คือใครคู่ครองของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาแทรกไม่ใช่คนดี มันเหมือนต้องคำสาป เหมือนตัวเราเคยไป ทำร้ายจิตใจคนมาก่อน แล้วเขาแช่งเรา แล้วมันเลยทำให้ความรักของเราจริงๆมันก็ดีอยู่นะ อยู่ดีๆมันก็ทำให้เป๋ไปได้สักพักหนึ่ง ไม่ได้เป๋ตลอดหรอก เพราะว่ายังมีบ้าน อันนี้ยังอยู่นะคะ บ้านทรายทองยังอยู่นั่นหมายถึงว่ายังไงก็ยังหวนกลับมาบ้านหลังใหญ่หลังเดิมของคุณอยู่ แต่ในช่วงเนี้ย มันเหมือนกับว่า หลงละเลงไปว่าในโลกนี้มีแค่เพียงเราสองคนกับความรักลวงๆของคุณไม่ใช่ความรักจริง นะคะเพราะว่ากำลังถูกต้องคำสาปอยู่ แต่ความรักจริงของคุณ คือ บ้านหลังใหญ่คือคนเดิมคือคู่ครองเดิมของคุณและเป็นคู่ครองที่แท้จริงของคุณด้วยไม่เลิกลากันง่ายๆมันเป็นการหลงระเริงไปพักหนึ่งเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคิดว่า ยังไงซะคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถเดี๋ยวคู่ครองก็ต้องมาง้อคุณเอง บอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคนที่เข้ามาแทรกเป็นมือที่สามเนี่ยเป็นคนหลายใจนะ คบหลายคนนะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าถ้าเป็นตัวคุณอย่าไปหลงผิดแต่ถ้าเป็นแฟนคุณปล่อยไปสักพักเดี๋ยวเขาจะรู้เองว่า ถ้าเขารักอิสระปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาต้องบินกลับรังเพราะเขารู้ว่ารังที่เขาไปดีกว่าแน่นอนนะคะความรักของคุณ ตัวเขาเองตอนนี้มันเหมือนกับว่าต้องการผลประโยชน์บางตาคือต้องการในตัวของคนอีกคนนึงนะคะอยากจะไปครอบครองอยากมีหลายๆคนพูดง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดว่าคนนี้คือเนื้อคู่เขา แต่ไม่ใช่ คนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ตัวคุณเองก็อยากที่จะให้เขาสนใจคุณมากกว่าเดิม ดังนั้นความรักจะเป็นอย่างไรสรุป ก็ต้องแอบดูเขาไปก่อนนะคะแอบดูเขาไปก่อนว่า ให้ดูซิว่าเขาจะกลิ้งต่อไปสักแค่ไหนแต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมกลับมานะคะไม่ว่ายังไงเขาก็จะกลับมาแน่นอนเพราะว่า คู่แท้คือตัวคุณ ปล่อยเขาหลงระเริงไปสักพักหนึ่งเราอย่าไปแสดง ความรักเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมือที่สามเข้าแทรก แล้วเขาปิดบังเราไม่ให้เรารู้แต่ถ้าบังเอิญเราไปรู้แล้วเราไปแสดงว่าเรารู้ปุ๊บเนี่ยนะเขาไม่ปิดบังเลยนะ มันเป็นแบบนี้ทุกคนเขาจะแสดงให้รู้เลยว่าอ่ะรู้ในเมื่อรู้แล้วงั้นก็ให้รู้ต่อไปเลยนะคะเขาก็จะแสดงแบบว่าไม่ต้องเกรงอกเกรงใจเราเพราะฉะนั้นแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้พอเราทำเป็นไม่รู้เนี่ย เมื่อเขา อีกฝ่ายหนึ่งมันจะรู้สึกอึดอัดอะ ว่า ทางคนของเราเกรงใจเรา ไม่กล้าที่จะ <coughs> แสดงความชัดเจน มันก็จะทำให้รู้สึกอึดอัด นะคะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้มันได้ทั้งฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงก็เจ้าชู้ได้ ฝ่ายชายก็เจ้าชู้ได้ ดังนั้นไม่ใช่ดูแบบนี้นั่นหมายถึงผู้ชายอย่างเดียว ผู้หญิงก็เจ้าชู้แล้วเป็นแบบนี้ได้ ก็ให้ผู้ชายนิ่งซะ ผู้ชายก็เจ้าชู้ ผู้หญิงก็ต้องนิ่งซะ เพราะฉะนั้นอ่ะ พอเรานิ่งแล้วเนี่ยแกล้งโง่ เดี๋ยวเขาจะกลับมาตายหลังเอง นะคะ เขากลับมาเราต้องทำดีเหมือนเดิม ให้เห็นคุณค่าในตัวของเขา ว่าเขาก็ยังดูแล แล้วก็ให้ความสะดวกสบายเราอยู่ เพียงแต่เรารู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนไปเท่านั้น เดี๋ยวนานวันไปเขาก็จะเลิกลากับคนที่เข้ามาแทรก รักที่เข้ามาแทรก รักที่เข้ามาแย่งคนอื่น ไม่จีรังยั่งยืนหรอกค่ะ เชื่อมาดามนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะสำหรับความรักของผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ใครที่เห็นว่ามาดามอ่านไพ่ยังไงมันถึงเป็นเรื่องราวเดียวกัน เปิดไพ่ยังไงมันถึงเล่าเรื่องได้ สนใจเรียนกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามนะคะ มาดามณัชคนอ่านดวง ทัก inbox ไปค่ะ สนใจเรียนไพ่ Key of Love มาดามจะส่งรายละเอียดค่าสอนค่าการเรียนให้การเรียนการสอนให้ว่าในแต่ละศาสตร์ค่าเรียนเท่าไหร่นะคะ หรือใครสนใจจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ที่เป็นดวงส่วนตัวของตัวเองเลย ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ทัก inbox ไปค่ะ บอกว่ามาจาก YouTube สนใจเช็คดวงกับมาดามนะคะ สำหรับใคร FC ที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับ FC ทั้งเก่าและใหม่ ช่วยกดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ